สวัสดีครับ เช้าอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตสภาวะอากาศและเส้นทางฝนกันนะครับพี่น้องเช้านี้ วันนี้ก็น่าจะยังคงมีฝนอยู่นะฮะพี่น้องฝนหนาเม็ดได้นะในหลายจังหวัดของพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางนะฮะ ส่วนทางภาคใต้นั้นก็ยังมีฝนตกหนักร่วมด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ จากภาพที่ทุกท่านเห็นนะเป็นโมเดลความกดอากาศเท่ากันนะพี่น้อง แสดงการเคลื่อนแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูง โดยจะเริ่มเป็นการเป็นงานเอาจริงเอาจังแล้วตั้งตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเป็นต้นไปโดยในช่วงดึกนะฮะดึกต่อเนื่องเช้าสายของทุกวันนะฮะ เราจะเห็นการดันลงมาของไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่ากันนะฮะในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนั้น เกณฑ์เย็นขึ้นไปในระดับ หนึ่งพันสิบสี่ มิลลิบาร์นะฮะลงมาพาดคาถึง พื้นที่ภาคใต้ตอนบนเลยฮะวันที่ สิบสาม พรุ่งนี้แล้วก็ หล่นลงไปอยู่ในประเทศมาเลเซียในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า นะครับ สิบห้า สิบหก ไปเนี่ยครับ ในขณะที่ทางตอนบนของไทยนั้นนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบสาม นั้นก็ขึงพืชนะฮะขึงพืชไว้ด้วยเส้น หนึ่งพันสิบหก นะฮะในภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็เส้นค่อนข้างหนาวนะฮะ หนึ่งพันสิบแปด นะฮะก็อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน และเมื่อเรารันแบบจำลองต่อไปอีกนิดนึงก็คือวันที่ สิบหก เราก็จะมองเห็นการแผ่ลงมาของมวลเย็น โดยไอโซบาร์นะฮะกระชั้นถี่และลอกใหญ่นะฮะในครั้งแรกของการย่างก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวของปีนี้นะพี่น้อง เห็นไหมครับแนวเส้นไอโซบาร์ด้านบนกระชั้นถี่ โดยมีเส้นทึบนะฮะหรือที่เราเรียกว่าเส้นหนาวเนี่ยครับพี่น้อง คือไอโซบาร์ระดับ หนึ่งพันยี่สิบ นะฮะ หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโตปาสคาลนี่เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะฮะพื้นที่ประเทศไทยของเราในภาคเหนือและอีสานเลยทีเดียวเห็นไหมครับ ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะผมจะมาวิเคราะห์อัปเดตอากาศ ของประเทศไทยเรานะหลังจากวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะฮะ ว่าบ้านเรานั้นอากาศจะเป็นอย่างไรบ้างฮะจริงๆแล้วก็นัดไว้เช้าวันนี้แหละครับ ซึ่งคลิปเมื่อวานผมพูดไว้ฮะผมไม่ลืมหรอกครับที่พูดเมื่อวานแต่ผมขอดูตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะครับพี่น้องเห็นไหมครับตำแหน่งตรงนี้ตรงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฮะ เนื่องจากจะมีลิ่มความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นนะฮะบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะ ไอตัวนี้แหละครับเขาจะส่งผลต่ออากาศหนาวในบ้านเรานะฮะจะหนาวจริงหนาวจังหรือไม่หนาวเลยเนี่ยมันอยู่ที่ไอตัวนี้แหละครับ นะครับมันมีส่วนหนึ่งของไอตัวนี้อยู่ก็คือลิ่มความกดอากาศต่ำเดี๋ยวดูตำแหน่งอีกทีนะฮะว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขอดูให้แน่ใจอีกวันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันโดยวันนี้เรามาดูช่วงโค้งสุดท้ายปลายฝน โค้งสุดท้ายปลายฝนทิ้งทวนนะเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวได้วางแผนเตรียมการ กันไว้ก่อนนะครับ โดยลักษณะการลุกคืบของมวลอากาศเย็นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะฮะวันที่ สิบสาม ก็จะส่งผลให้โมเดลการคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเป็นดังนี้นะฮะพี่น้องดูนะฮะ ภาคเหนือพรุ่งนี้ก็ยังคงมีฝนได้นะฮะในพื้นที่เหนือบนสุดอย่างเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอะไรประมาณนั้นนะฮะโมเดลบอกแบบนี้ผมก็ไปดูกระแสลมอ๋อมันก็จากการสวิงพัดยกเฉียดๆนะฮะ ของคลื่นกระแสลมตะวันตกนั่นเองนะฮะมันก็ผ่านเป็นพัดยกเป็นคลื่นหน้านะฮะผ่านพาดผ่านเล็กน้อยนะซึ่งภาคเหนือที่อยู่บริเวณบนสุดนั้นนะฮะ จะถูกคลื่นกระแสลมตะวันตกกวนโดยการกระชากเหนี่ยวนำความชื้นขึ้นไปฮะให้กลายเป็นฝนได้ในบางวันบางเวลาแบบไม่คาดฝนฝันได้นะครับพี่น้อง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเลยเพราะว่าคลื่นกระแสลมนะบางทีมันก็วิ่งสวิงขึ้นสวิงลงเป็นแบบนั้น จากนั้นหน้าจากนั้นฝนก็ไม่น่าจะมีการยกตัวแล้วนะครับในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก ทำได้เพียงครึ้มฟ้าครึ้มฝนเท่านั้นนะฮะแต่ก็มีบางวันนะฮะ ที่มันไม่คาดฝันอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะมันเป็นคลื่นลมนะฮะถัดไปในพื้นที่อีสานนะฮะในวันพรุ่งนี้ ไปจนถึงวันที่ สิบหก เลยนะฮะฝนก็น่าจะอันตรธานหายไปแล้วส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบนะฮะ ในทุกจังหวัดแล้วนะครับโดยเฉพาะในวันที่ สิบห้า เห็นไหมครับ สิบห้า ไปถึง สิบหก จากพื้นสเกลสีขาวนะฮะ นั่นก็คือการเข้าสู่โหมดฟ้าใสไร้เมฆแดดแรงเลยทีเดียวแล้วครับนะฮะสำหรับพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกก็เช่นกันนะฮะตลอดช่วงจากวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก ฝนก็จะหายไปร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบนะฮะ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะฮะกับภาคอีสานในขณะที่ภาคใต้นะเหตุจากลมหนาวนั้นลุกคืบลงแรงนะฮะส่งผลให้ลมมรสุมที่ผ่านนะฮะ ที่พัดผ่านเป็นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยฮะมันก็ผ่านน้ำผ่านทะเลถูกไหมครับพี่น้องมันก็หอบความชื้นเข้าพื้นที่ด้วยกำลังแรงขึ้นนะฮะ ก็จะต้องมีฝนฟ้าคะนองรวมถึงฝนตกหนักบางพื้นที่ร้อยละหกสิบขึ้นไปตลอดช่วงเช่นกันนะครับพี่น้องภาคใต้ สำหรับลักษณะอากาศนะฮะในวันนี้จากภาพพื้นลมมรสุมชั้นฐานเมฆแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาล ก็ยังคงพัดเป็นลมตะวันออกนะฮะเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยนะวันนี้บ่ายค่ำ บ่ายค่ำนั้นก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะฮะเป็นกำลังจากกำลังปานกลางไปถึงค่อนข้างแรงโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางเห็นไหมครับด้านตะวันตก โดยวันนี้นะฮะทุกท่านจะเห็นพื้นที่ภาคใต้นะฮะตอนกลางลงไปมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านพื้นที่เห็นไหมครับลมหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะขยับเข้าไปนะฮะทั้งนี้ทางตอนบนของประเทศไทยในวันนี้ก็มีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงเกณฑ์เย็นนะฮะระดับ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก ขยับลงมาปกคลุมเป็นระยะระยะฮะในขณะที่การพัดของ กระแสลมบนนะฮะกระแสลมระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางนะวันนี้พัดปกคลุมประเทศไทยเป็นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะฮะด้วยกำลังปานกลาง แต่ไปพัดแรงนะฮะค่อนข้างแรงในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปก็เนื่องจากหย่อมเคลื่อนผ่านนั่นเอง แนวการพัดของลมระดับบนก็แทนด้วยลูกศรสีเหลืองและลูกศรสีแดงก็แทนแนวการพัดของลมมรสุมชั้นฐานฝนครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับพี่น้องจากภาพนะฮะพื้นกระแสลมนะฮะ คู่ขนานสองระดับบนล่างนะฮะบนระดับล่างตามลูกศรสีเหลืองสีแดงวันนี้แม้มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นในระดับเกณฑ์เย็น หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก เข้าปกคลุมนะฮะแต่ในบางพื้นที่นะอย่างภาคเหนือนะฮะยังคงมีแนวลมมรสุมที่พัดขึ้นไปแล้วพัดยกพัดล่องพัดยกพัดลางขึ้นไปเข้าไปในพื้นที่นะฮะตามลูกศรสีแดงเห็นไหมครับ แล้วก็อย่างภาคกลางนะฮะที่มีลมคู่ขนานอย่างกระแสลมระดับบนนะฮะ พัดยกศาสตร์ความชื้นจากทางด้านใต้เข้าหารวมถึง มีลมมรสุมพัดสอบแรงด้วยเป็นสีออกไข่ไก่ทางด้านตะวันตกเห็นไหมครับ แนวด้านตะวันตกของพื้นที่ภาคกลางนะตามลูกศรสีเหลืองและสีแดงนะฮะ ก็สองพื้นที่นี้ก็จะยังมีฝนอยู่นะครับในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นั้น ก็ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องคิดมากเลยครับเพราะว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าปกคลุมก็ต้องมีฝนนะฮะดังนั้นตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สิบสามพฤศจิกายนเนี่ย ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดน่านแพร่สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกนะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะฮะ ไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่นะฮะ สำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีสระบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนะฮะภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่นะก็ตกได้นครนายกปราจีนบุรีโดยที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ก็ตกได้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสในขณะที่สปลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึง ร้อยละสิบนะถึงยี่สิบของพื้นที่ก็ตกได้ทางลาวตอนบนนะฮะในแขวงบ่อแก้วไซยบุรี ครับตามแนวลมมรสุมสอบขึ้นไปนะครับคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอ่าวไทยนะครับวันนี้คลื่นจะสูงสองเมตรนะครับโดยที่อันดามันคลื่นสูงหนึ่งเมตรสวัสดีครับ